อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดวันนี้ ราคาข้าวโพดท้องถิ่น ราคาข้าวโพดเมล็ด ราคาข้าวโพดโรงงาน ราคาบาทต่อกิโลกรัม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารอัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ทำการซื้อขายล่าสุดในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวโพดท้องถิ่นนะครับ ข้าวโพดเมล็ด และข้าวโพดโรงงาน ไปติดตามรับชมรับฟังตามตารางอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้เลยครับ สำหรับตารางอัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดนะครับ ชนิดราคาข้าวโพดท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดนะครับ ความชื้นไม่เกิน 30% ราคาขายนะครับ บาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์จนถึง 9 บาท 50 สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของข้าวโพดเมล็ดนะครับ ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาบาทต่อกิโลกรัมนะครับ จะอยู่ที่ 12 บาทนะครับ จนถึง 12 บาท 70 สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของราคาข้าวโพดโรงงานนะครับ CP บางนานะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 0.10 สตางค์ ในส่วนของ CP ศรีราชานะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 30 สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 0.05 สตางค์ CP ราชบุรีนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ส่วนต่างยังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของ CP ท่าเรือนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ สำหรับ CP โคราชนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 30 สตางค์ในส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 0.05 สตางค์นั่นเองครับ สำหรับกรุงไทยอาหารพระประแดงนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ สำหรับกรุงไทยอาหารบ้านบึงนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของเบทาโกนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 30 สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 0.05 สตางค์สำหรับเซนตาโกนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 30 สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 0.05 สตางค์ สำหรับโรงงานแหลมทองสหการนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ราคามีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปรับขึ้นอยู่ตลอดเลยนะครับ ทางเราเองนะครับก็จะอัปเดตในส่วนของข้อมูลราคานี้นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ได้ติดตามรับชมและก็รับฟังกันนะครับถึงสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งทางผมเองต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสมาคมพ่อค้าข้าวโพดนะครับ และพืชพันธุ์ไทยที่ได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับ มาเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ